ส่องชีวิตปัจจุบันเจ้าของไวรัลเพลงดังที่ใครหลายคนให้ความสนใจเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ บอกเลยนักร้องสาวหน้ายังสวยเป๊ะ เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่หลายๆคนในแอปพลิเคชัน TikTok Cover จนกลับมาเป็นไวรัลดังสำหรับเพลง คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ซึ่งเป็นเพลงของหมอลำแขกสาวสวย เดือนเพ็ญเด่นดวงทำเอาเพลงนี้ได้รับความสนใจ และเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลถึงนักร้องสาวคนดังกล่าว ซึ่งด้านชาวเน็ตต่างชื่นชอบ inner และน้ำเสียงของเธอกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ชีวิตปัจจุบันเจ้าของเพลงไวรัล คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ โดยทางช่อง TikTok หนูรัต55 ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่นักร้องสาวหมอลำกำลังร้อง โดยเพลง คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีเนื้อเพลงติดหูว่า คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ แต่มีนะคะ งานนี้ชาวเน็ตถูกอกถูกใจเนื้อเพลงกันรัวๆ อีกทั้งยังถูกชื่นชมว่า ในยุคนั้นเธอมีหน้าตาที่สะสวยอีกด้วยทำเอาหลายคนหาวาบน้องร้องสาวก็พบว่าทาง TikTok ทิน 385 ได้ออกมาอัปเดตชีวิตเดือนเพ็ญเด่นดวง เป็นคลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความบนคลิปว่ามาอัปเดตชีวิตคุณแม่ค่าพร้อมแคปชั่น ชีวิตหลังปล่อยไม้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดือนเพ็ญเด่นดวงท่ามกลางชาวเน็ตคอมเมนต์ชมกันเป็นจำนวนมาก อาทิ ตามมาจากคนจนมีสิทธิ์ไหมคะยังสวยอยู่เลยค่ะ จากคลิปเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คือแม่ตอนสาวสาวสวยมากปัจจุบันหน้าไม่เปลี่ยนเลยสวยสมวัย ยังสวยเหมือนตอนร้องเพลง สวยมากค่ะ คุณแม่ ยังงามคือเก่าเลยจ้าเป็นต้น